สวัสดีครับผมสายติมิสิครับอยู่กับวินเทจสวยๆกันต่อนะครับผม เช้านี้ผมมีนางฟ้าสวยๆมาฝากนะครับผมสวยมากเลยใครชอบตัวไหนก็แคปรูปแล้วก็ส่งเข้ามาได้เลยนะครับผมให้สำหรับคนที่พร้อมเท่านั้นนะครับ มาตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้ FG สองห้าศูนย์ ดี Japan นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ผมขึ้นเป็นสายเบอร์ทุกทั้งสองตัวผมขึ้นเป็นสายเบอร์สิบเอ็ดให้เลยนะครับผมใครที่อยากเก็บสะสมนะสองตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับผม ตัวนี้ สองห้าศูนย์ ดี สภาพนางฟ้าเลยนะครับอ่ะสังเกตตามในคลิปไปด้วย หัวสวย binding รอบหัวสวยมากนะครับผมนี่ โลโก้ไม่มีหลุดลอก binding ไม่มีหลุดลอกนะครับ ลูกบิดเดิมๆสำคัญเลยนะลูกบิดอย่าให้เปลี่ยนมานะครับผมซื้อที่ไหนก็แล้วแต่ไม่งั้นราคาคุณตกแน่นอนเวลาขาย inlay ตามนี้เลยดอกซากุระนะครับสวยตัวนี้นางฟ้าเลยนะครับผมนักรบย่อมมีบาดแผลอยู่แล้วอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับ ข้างๆข้างๆตรงขอบขอบรอยข้อต่อก็จะเป็นฝ้าเป็นธรรมชาติครับผมใครที่ซีเรียสปล่อยผ่านได้เลยนะครับ คนเล่นวินเทจรู้กันดีนะครับอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปอ่าข้างๆ ตามนี้เลยดูไปด้วยนะครับผมสวยครับ อ่า ขาวๆนี้ไม่ใช่ฝ้านะ แสง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าคิดว่าฝ้าอ๋อลูกตามนี้แหละลูกค้าดูไปด้วยแล้วกันสภาพดีสภาพดีครับผมสภาพดีเลยนี่ตามนี้เลยนะครับอ่ะตามนี้เลย อ่าเนี่ยตามนี้เลย มีอะไรวะขาวๆนิดหน่อยตามนี้แหละนะครับผมสวยครับตัวนี้สภาพดีเลยนะครับ จะมีฝ้าตรงนี้จางๆเห็นไหมเอออ่าอันนี้เป็นฝ้าฝ้าจางๆเล็กน้อยเล็กน้อยอย่าไปซีเรียสมันนะครับ เนี่ย โอเค สองห้าศูนย์ ดี ตัวนี้ ตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย สองห้าศูนย์ ดี เป็นรุ่นสูงอยู่อยู่นะครับผม สองห้าศูนย์ สามร้อย ดี สี่ร้อย ดี น่าเล่นทุกตัวเลยนะครับแนะนำให้เล่นเลย ตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย ท่านใดสนใจพร้อมปิดทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับค่าส่งเหมือนเดิมเลยโอนโอนเต็มหนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางก็สองร้อยห้าสิบกรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำห้าร้อยส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านโอเคตัวต่อไป ตัวนี้ FG สามศูนย์หนึ่ง บี ตัวนี้นางฟ้าเลยนะครับผมไม่มีริ้วรอยขึ้นสายเบอร์สิบเอ็ดให้นะครับผม เดี๋ยวผมเปลี่ยนสายให้ใหม่อันนี้ เอามาให้ชมก่อนใครพร้อมปิดปิดได้เลยตัวนี้ หกพันห้าร้อย อ่าไม่มีที่ติครับลูกบิด ตามนี้เลย เงาวับเลยนะครับ ข้างหน้า ไม่มีริ้วรอยเลย สองรุ่นนี้น่าเล่นเหมือนกันน่าเล่นทุกตัวเลยนะครับวินเทจน่าเล่นเกือบทุกตัวถ้าเป็นพวก Yamaha Japan ขาวโป๊ะเลย ด้านหลังเป็น rosewood นะครับผม คอไม่มีริ้วรอยเลย ใครที่ชอบเก็บสะสมสองตัวนี้รีบคว้าไว้เลย อ่า หลายไม้เป็น rosewood ขาวๆไม่ใช่ฝ้านะ เป็นแสงนะครับผม ถ้ามีตำหนิตรงไหนผมจะแจ้งนะครับ อันนี้ไม่มีตำหนิ เต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมว โอเค ตามนี้แหละนะครับผม มา ตัวแรก ห้าพันห้าร้อย ตัวที่สอง หกพันห้าร้อย สนใจทักแชทส่วนตัวได้เลย ถ้าเจอใน YouTube แคปรูปแล้วก็ส่งเข้ามา ฝากอีกตัวหนึ่งสวยๆนะครับผม ใครที่ชอบเก็บสะสม สองตัวนี้ไม่ไม่น่าพลาด เอ้ย ไม่ไม่ควรพลาด <laughs> โอเค ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ